สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ หก มีนาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าลานสักนะครับ ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับป้าแหมวนะครับ อยู่บ้านดงยาง หมู่ที่เจ็ด ตำบลหนองฉาง เอ่อ อำเภอหนองฉางนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ส่วนปั๊ม submerse ที่เราลงไปในบ่อนี้นะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด คิว นะครับ ส่งสูง หนึ่งร้อย เมตร ส่วนท่อที่เราลงไปในบ่อนี้ก็เป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ เราลงกันไปทั้งหมด สิบ ท่อนก็เท่ากับ สี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนระดับน้ำจากผิวดินถึงหน้าน้ำก็อยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ท่อนเดียวนะครับ น้ำดีนะครับ ตอนที่เราทำคลิปกันอยู่นี้ก็ก่อนที่จะถ่ายทำเราลองกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เราถึงจะถ่ายทำเก็บภาพนะครับ เพราะว่ากรณีเคสบางบ่อบางที่ที่ผมไปทำก็ ผมรอประมาณครึ่งชั่วโมง หรืออาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง บางทีก็น้ำลดน้ำหดนะครับ ผมก็จะทำตามหน้างานตามหน้าบ่อเลยนะครับ ว่าของใครหดของใครหาย ผมก็จะทำตามนั้นเลยนะครับ ตามตามความจริงนะครับ แต่ว่าบ่อนี้ลองแล้วไม่หายนะครับ น้ำนิ่งดีมากนะครับ ตัวนี้ สิบเอ็ด คิว นะครับ ออกเต็มสองนิ้วนะครับ แดดกำลังดีเลยนะครับ ลูกค้าก็เทปูนไว้รอนะครับ แผงแปดแผงนะครับผม แผงแปดแผง ตัวนี้ก็ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แปดแผง นี่นะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ ระดับความสูงที่เราทำกันไว้ก็ไม่สูงมากนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำความสะอาดเช็ดแผงเวลามีฝุ่นมีอะไรสกปรกนะครับ เราก็เอาไว้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะให้ความสูงเพิ่มไปสักหน่อยท่านแจ้งไปทางร้านนะครับ ว่าเพิ่มความสูงเราก็จะเพิ่มความสูงให้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้รอบการทำงานของรอบนะครับ แดดดีนะครับ สามพันหกร้อย กว่ารอบนะครับ เกือบเกือบ สามพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ ขนาด ลงไปเป็นสิบท่อนนะครับ แต่ระดับน้ำที่เอ่อขึ้นมานั้นสูงดีนะครับ น้ำจะยุบไม่เยอะ รอบทำงานเต็มที่เลยนะครับ แรงมากๆนะครับ เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี ตอนนี้ก็เป็นฝั่ง ดี ซี นะครับ เราเราออนฝั่ง ดี ซี ไว้ ส่วนฝั่ง เอ ซี ยังไม่ได้ออนนะครับ ปลั๊ก power นะครับ อยู่นี่แล้ว ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานก็สามารถต่อปลั๊ก power ได้เลยนะครับ จอสีฟ้าสวยงามนะครับ สวยงาม ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางร้านเราก่อนได้นะครับผม มังกรฟ้าลานสักนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ ห้า หก ห้า ส สามเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ ติดต่อได้นะครับผมเบอร์นี้สอบถามกันมานะครับ ถ้าหากท่านสนใจ อุปกรณ์หรือว่าต้องการจะสอบถามเรื่องระบบน้ำนะครับก็ถามกันเข้ามาได้เลย ก็จะมีพนักงาน ของทางร้านเรารอตอบคำถามท่านอยู่นะครับถ้าหากว่า สนใจตรงไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยติดตามเพจด้วยนะครับ ไปดูราคาในเพจก็ได้นะครับผมใน Facebook นะครับ เข้าไปพิมพ์ว่ามังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับหรือจะติดตามเราได้ทาง YouTube นะครับผม ครับพิมพ์ว่ามังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเจอเรานะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับกับทางร้านเรานะครับ ทุกๆท่านทุกๆจังหวัดนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ